สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ถนนมหาราชครับ โอ้ นักท่องเที่ยวทำไมเยอะจัง นักท่องเที่ยวเยอะมาก ออกมาจากวัดโพก็ นี่แหละโอ้ย คนก็หลายแต่เลยวะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้ โอเอเอ ฟ้าทางลงท่าเรือ ทางลงท่าเรือ โอ้ต่อแถวกันเข้าเลย โอ้ พ่อใหญ่เอ้ย โอ้นักท่องเที่ยวต่อแถวกันเลยครับ ต่อแถวกัน สงสัยต่อแถวก็ขึ้นเรือมั้ง ใช่ไหม น่าจะใช่ ใช่ไหมทำไม มันเยอะจังวันนี้
โอ้
ต่อแถวกัน
Sorry, 5块钱一个人吗？我有两个5块钱，你们有没有5块钱？
เยอะมากเลยนักท่องเที่ยว เมื่อกี้ว่าจะข้ามท่าเรือข้ามไม่ได้ เยอะมาก ไปข้ามท่ามหาราชครับโอ้โหต่อแถวกัน ต่อแถวกันเข้า เรือข้ามภาคนะไม่ใช่เรือนั้น เยอะมากเลยนักท่องเที่ยว วันนี้วันอะไร วันเที่ยวของตรุษจีน ของคนไทยเชื้อสายจีน คนเลยเยอะ ก็ออกมาเที่ยวกัน
Like a catchphrase for them.
ของขายเยอะมากเลย ของขาย ขายของ คนเยอะจริง หาข้ามเรือ หาข้ามเรือได้ น่าจะตัวนี้แหละเนาะ ท่ามหาราช เนี่ย เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ ตรงข้ามกับวัดอรุณเลย เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ ท่าเตียนนะ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยท่าเตียน ข้ามไม่ได้ ไม่ใช่ท่าเรือ เห็นแต่ยอดพระปรางค์ เรือเยอะมากเลย ท่าเมื่อกี้คนเยอะมาก โอ้ วัดอรุณคนเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก เรือเยอะมากเลย ท่าเรือโรงแรมครับผม โอ้ เรือสปีดโบ๊ทอะไร เรือเยอะ ถ้าส่วนบุคคลขึ้นไม่ได้ ถ้าโรงแรม หาที่ข้ามไม่ได้ สวยมากเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ